สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่านมาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2568 กันอีกครั้งนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงความพร้อมก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะลงสนามพบกับสโมสรคริสตัลพาเลซในศึกฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์ในวันที่ 10 สิงหาคมเวลา 3 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยว่าทั้งสองทีมมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมเต็งที่จะคว้าชัยในเวลา 90 นาทีตามการคำนวณของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออปตาซึ่งจำลองผลออกมาว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะถึง 54.9% ของการจำลองทั้งหมดสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับถือว่าเป็นการลงเตะในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เป็นครั้งแรกของสโมสรเลยก็ว่าได้หลังจากที่ทีมปราสาทเรือนแก้วสามารถคว้าแชมป์ FA คัพไปครองเป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับตามสถิตินะครับ 9 นัดหลังสุดของรายการนี้นะครับทีมแชมป์ FA คัพนะครับสามารถเอาชนะทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปได้ 7 จาก 9 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับสำหรับศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ 2025 ถือเป็นการเปิดม่านพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี 2025 ถึง 2026 อย่างเป็นทางการโดยคริสตัลพาเลซจะดวลกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้แม้หลายคนจะมองว่าเป็นเพียงเกมกระชับมิตรเชิงเกียรติยศแต่ทั้งสองทีมน่าจะต้องการถ้วยใบนี้เพื่อสร้างความมั่นใจและบรรยากาศเชิงบวกก่อนเริ่มต้นซีซั่นใหม่ผลงานก่อนถึงเกมนี้สำหรับทีมลิเวอร์พูลเข้าสู่เกมในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ไปครองในฤดูกาล 2024-2025 ขณะที่สโมสรคริสตัลพาเลซสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ใหญ่ครั้งแรกหลังเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่คือการลงเล่นในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ครั้งที่ 4 ของลิเวอร์พูลในรอบ 7 ปีเทียบเท่ากับจำนวนครั้งที่ทำได้ใน 28 ปีก่อนหน้านั้นพวกเขาเคยแพ้ดวลจุดโทษทั้งในปี 2019 ที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และในปี 2020 ที่พบกับอาร์เซนอลแต่ชนะในปี 2022 โดยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 ที่ King Power Stadium คริสตัลพาเลซจะลงเล่นในรายการนี้เป็นครั้งแรกแต่สถิติไม่เป็นใจเท่าไรนักเพราะ 4 ทีมล่าสุดที่ได้เล่นในคอมมูนิตี้ชิลด์ครั้งแรกไม่มีทีมใดคว้าแชมป์ได้เลยและ 2 ทีมในนั้นแพ้ให้กับลิเวอร์พูลทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลในปี 1976 และวิมเบิลดันที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลในปี 1988 ชัยชนะเหนือวิมเบิลดันในปี 1988 คือครั้งเดียวในรอบ 6 ครั้งหลังสุดที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในฐานะแชมป์ลีกด้านสถิติแชมป์ FA คัพสามารถทำได้ดีมากในรายการนี้โดยชนะ 7 จาก 9 ครั้งหลังสุดที่พบกับแชมป์ลีกแม้ซีซั่นก่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฐานะแชมป์ลีกจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะแชมป์ FA คัพด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษก็ตามนี่จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1989 ที่ทีมคู่แข่งในคอมมูนิตี้ชิลด์เจอกันมาในเกมลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อนโดยในครั้งนั้นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะอาร์เซนอล 1-0 เป็นการล้างแค้นเล็กน้อยหลังทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลสามารถคว้าแชมป์ลีกได้โดยการเอาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ 2-0 ในนัดปิดฤดูกาลปี 1988 ถึง 89 ลิเวอร์พูลแพ้ที่เวมบลีย์ในเดือนมีนาคมต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในนัดชิงคาราบาวครับและไม่เคยแพ้ที่สนามเวมบลีย์2ครั้งในปีปฏิทินเดียวกันมาก่อนในส่วนของคริสตัลพาเลซทำผลงานที่สนามเวมบลีย์ได้ดีมากโดยเอาชนะ4จาก6เกมนับตั้งแต่สนามแห่งนี้เปิดใหม่ในปี 2007 2 เกมที่พ่ายแพ้ก็คือแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิง FA คัพในปี 2016 และแพ้กับเชลซีในนัดตัดเชือก FA คัพปี 2022 สภาพทีมของคริสตัลพาเลซโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์เสริมทัพแค่ 2 รายในซัมเมอร์นี้คือโบนาโซซาแบ็กซ้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและวอเตอร์เบนิเตสอดีตผู้รักษาประตูของ PSV ไอน์โฮเฟนแถมในซัมเมอร์นี้สโมสรคริสตัลพาเลซยังสามารถเก็บสตาร์คนสำคัญอย่างเอเบเรซี่เอเซ่ไว้ได้แม้มีข่าวลือกับอาร์เซนอลเอเซ่เป็นฮีโร่ยิงประตูชัยนัดชิง FA คัพและมีส่วนร่วมกับ 12 ประตูใน 13 เกมหลังสุดคือยิงไป 9 ประตูและแอสซิสต์ไป 3 โอลิเวอร์ การ์ดเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลซยืนยันว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียจะพักอีก 8 สัปดาห์ขณะที่มาติอุส ฟานซ่าและคาแลบคอพาก็จะพลาดในเกมนี้เช่นเดียวกันส่วนสภาพทีมของลิเวอร์พูลเสริมทัพเข้ามาหลายรายเพื่อสานต่อความสำเร็จจากซีซั่นก่อนทั้งเจเรมี่ฟิมปงและฟลอเรนเวียตอดีตคู่หูจากเลเวอร์คูเซ่นคาดว่าจะเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับมิลอสเคอร์เคสและฮูโกเอกิติเก้โมฮัมเหม็ดซาลาห์โชว์ฟอร์มร้อนแรงเมื่อฤดูกาลก่อนมีส่วนร่วมกับประตู 51 ครั้งจาก 52 เกมตั้งแต่ยิงได้ในเกมแรกที่เวมบลีย์ในเดือนตุลาคมปี 2017 เจ้าตัวยังไม่มีส่วนร่วมกับประตูเลยใน 7 เกมถัดมาที่สนามแห่งนี้ส่วนรายของไลอันกาเฟนเบิร์ดแม้เคยโดนไล่ออกในเกมลีกที่พบกับคริสตัลพาเลซเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่โทษแบนใช้เฉพาะในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นจึงสามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ส่วนรายของคอนเนอร์แบดลี่และโจโกเมสน่าจะพลาดการลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนในรายของอลิซงเบเกอร์กลับเข้ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วหลังจากกลับบราซิลไปเพราะเหตุฉุกเฉินทางครอบครัวสถิติการพบกันนี่คือการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ที่เวมบลีย์พาเลซชนะเพียง 1 จาก 16 เกมหลังสุดที่พบกับลิเวอร์พูลคือเสมอ 3 และแพ้ 12 โดยเป็นการเอาชนะ 1-0 ที่แอนฟิลด์ในเดือนเมษายนปี 2024 ฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลชนะ 1-0 ที่เซลเฮิร์สพาร์คก่อนเสมอ 1-1 ในนัดปิดฤดูกาลที่แอนฟิลด์มาดูการคาดการณ์ผลการแข่งขันในเกมนี้กันบ้างครับลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าจำลองมา 10,000 ครั้งและพบว่าลิเวอร์พูลชนะในเวลา 90 นาทีได้ถึง 54.9% คริสตัลพาเลซชนะในเวลา 90 นาทีได้แค่ 22.5% และอีก 22.7% เกมจะจบเสมอและไปดวลลูกโทษที่จุดโทษจากนั้นมาดู 11 ตัวจริงของทั้ง2ทีมที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามในเกมนี้จากออปต้านะครับคริสตัลพาเลซน่าจะมาด้วยระบบการเล่น 3-4-2-1 มีผู้รักษาประตูอย่างดีนเฮนเดอร์สันกองหลัง 3 ตัวได้แก่คริสติชาร์ดมักซองลาคัวและก็มาร์คเกฮีส่วนแผงกองกลาง 4 คนก็จะมีดานิเอลมุนยอสไทลิกมิเชลอดัมวอลตันไดอิจิคามาดะส่วนมิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวอิสมาเอลาซาจับคู่กับเอเบเรซี่เอเซ่กองหน้าตัวเป้าเป็นชองฟิลิปมาเตต้าทางฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเราน่าจะมาด้วยระบบการเล่น 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูนะครับทางออปต้าขอให้อลิซงเบเกอร์ลงเฝ้าเสา แต่ในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าอลิซงยังไม่พร้อม น่าจะเป็นจอร์จี้มามาดัตวีลงสนามแทนก่อนนะครับแบ็คขวาเป็นเจเรมี่ชุมปง คู่เซนเตอร์เป็นอีบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับวูจิลฟันไดแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเป็นแลนกาเฟนเบิร์ดยืนคู่กับโดมินิกโซบอสไลน์มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นฟอร์เรนเวียตปีกขวาเป็นโมซาร่าปีกซ้ายคูริกาโกกองหน้าตัวเป้าเป็นฮูโกเอกิติเก้นะครับอันนี้ก็คือความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ว่าทีมของเราจะชนะหรือเปล่านะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับจากนั้นมาดูเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักกันบ้างครับมีรายงานจากเทเลกราฟนะครับสื่อของเมืองผู้ดีรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อิซักได้รับแจ้งจากบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลว่าเขาจะไม่ถูกขายในช่วงซัมเมอร์นี้และจะไม่ได้ย้ายไปลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนซึ่งเป็นการแสดงจุดยืนอย่างแข็งกร้าวจากเจ้าของสโมสรชาวซาอุดิอาระเบียท่าทีที่หนักแน่นของนิวคาสเซิลในเรื่องนี้ได้สร้างความตึงเครียดและความขัดแย้งขึ้นโดยอิซักไม่ยอมรับการตัดสินใจนี้โดยความเต็มใจหลังจากนั้นเขาถูกผู้จัดการทีมเอ็ดดี้ฮาวสั่งให้แยกซ้อมเดี่ยวจนกว่าอิซักจะยอมรับความจริงว่าเขาจะไม่ได้ย้ายทีมในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะไม่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรนี่เป็นแนวทางที่มีความเสี่ยงสูงจากกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นเจ้าของนิวคาสเซิลแต่จุดยืนของเขาตามที่เทเลกราฟสปอร์ตเปิดเผยเมื่อเดือนที่แล้วยังคงเหมือนเดิมเอ็ดดี้ฮาวทราบดีถึงจุดยืนของสโมสรนิวคาสเซิลมานานแล้วและจะพยายามไกล่เกลี่ยกับกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้แต่คงเป็นเรื่องยากที่จะโน้มน้าวให้อเล็กซานเดอร์อิซักทำใจยอมรับความจริงว่าจะไม่ได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วมันก็ออกมาในรูปแบบนี้จนได้เราก็น่าจะพลาดได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับผมว่าแบบนี้นะ มันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายผมมากนักหรอกผมก็คิดว่ามันออกมาในรูปแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตามหลักความจริงนะเราเพิ่งไปคว้าตัวกองหน้าอย่างฮูโก้อิกิติเก้มาซึ่งเอาเขานั่งสำรองมันก็กระไรอยู่ อีกอย่างหนึ่งอเล็กซานเดอร์อิซักครับก็มาขอขึ้นบัญชีย้ายทีมครับช้าไปหน่อยมาขึ้นบัญชีย้ายทีมตอนที่ฤดูกาลมันจะเปิดแล้วบวกกับ เราได้กองหน้าตัวใหม่เข้ามาแล้วดังนั้นนะครับโอกาสที่อิซักครับจะย้ายไปอยู่ทีมเรามันยากมากเลยบวกกับนิวคาสเซิลก็ไม่สามารถที่จะเซ็นกองหน้าเข้ามาเสริมทีมได้ ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะขายอิซักออกจากทีมสู้ดองไว้ดีกว่าแล้วค่อยๆพูดจาไกล่เกลี่ยให้อิซักยอมรับความจริง แล้วก็ว่ากันใหม่ในซัมเมอร์หน้านะครับในมุมมองของผมมันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้หรือ หนทางเดียวที่เราจะได้อิซักเข้ามาร่วมทีมคือต้องลุ้นให้นิวคาสเซิลนะครับไปเซ็นกองหน้าเข้ามา สักตัว2ตัวครับเอานิโคลัสแจ็คสันของเชลซีมาก็ได้นะครับหรือว่าแบบดีลบ้าๆบอไปเลยนะคิดแบบบ้าๆไปเลยนะนิวคาสเซิลไปแย่งกับอัลอิลานนะครับ ซื้อนูนเยส เป็นดีลสลับขั้วระหว่างนูนเยสกับอิซัก โอ้ถ้าเป็นวันนี้ทำไงวะผมหน้าชาเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าเราไม่น่าจะได้อีซักเข้ามาร่วมทีมนะครับนอกจากว่ามันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับเราอาจจะได้กองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทีมแล้วประเด็นคือ แล้วลิเวอร์พูลจะหากองหน้าที่ไหนมาอีกสักคนหนึ่งล่ะเพราะตอนนี้เราเท่ากับเราเหลือกองหน้าอยู่คนเดียวคือฮูโก้เอกิติเก้ เคียซ่าก็เล่นไม่ได้หรอกมั้งกองหน้าน่าจะเล่นได้แค่ปีกขวาฟอริสเวียสก็เป็น false nine ใช่ไหมเราก็น่าจะหากองหน้าอีกสักคนหนึ่งหรือเปล่านะครับไม่ชัวร์ กับบอร์ดเหมือนกันอ่านใจไม่ออกนะครับว่าจะยังไงกองหลังก็ต้องเซ็น แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายเกินมาตัวด้วยซ้ำไปแบ็กซ้ายมีซิมิการ์ดล็อบโบ มีลอตเคอร์เคสปีกซ้ายก็มี backup อย่างเวียดเล่นได้กักโปยืนเป็นตัวหลัก แล้วก็เจ้าหนูริโอเอ็นกูฮาเป็นตัว support ลงมา ก็ขวาซ้ายน่าจะได้อยู่ครับนะครับขวาซ้ายอยู่กองกลางไม่ต้องพูดถึงแน่นก็จะเป็นห่วงคือกองหลังสักตัวหนึ่งกับกองหน้าสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับฝากบอร์ดบริหารหน่อยละกันไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับเหลืออีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเปิดฤดูกาลแล้วล่ะ ก็หลังเกมจากคริสตัลพาเลซเดี๋ยวก็รู้นะครับว่า เราขาดเหลือตรงไหนนะครับในส่วนของขุมกำลังก็รอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันว่ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนจากกันเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมผ่านช่องทางของ TikTok เข้าไปกดบ้านแดงครับกดติดตามที่บ้านแดงให้ผมหน่อย search ที่บ้านแดงครับพิมพ์เป็นภาษาไทยว่า Friday Liverpool Channel เจอปุ๊บกด follow ให้ผมนิดนึงครับจะถึง 5,000 คนละขาดอีกแค่100 กว่าคนเองนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ